มาหน้า <coughs> คำ วันเสาร์ที่ห้า สิงหา <coughs> นี่คือเขาหน้าของคุณปีนี้ อันนี้คือเพอทัดโหย เป็นข้าวเจ้า ก็ เบิ่งแล้วก็ คือละ ไข่ก็ปีแล้วได้อยู่หรอกคือ ว่ามันเบิ่งแล้วมันค่อนข้าง จะเสมอ อันนี้คือ ข้าวเหนียวส่วนนี้ ข้าวเหนียวเฮือหน้าเถียกับเฮือกลาง อันนี้ข้าวเหนียว ก็ คิดว่าสมควรปีนี้ สมควรอยู่ ครับมันใช้ปุ๋ย หมด สามกระสอบ กับขี้อ้อยเนี่ย สามรถ ของเสือก็เออดีกว่ามีเสืออยู่ตื้นตื้นเนี่ยอยู่ แล้วฝั่งนี้ ฝั่งนี้ข้าวเหนียว ฝั่งนี้ข้าวเจ้า รู้สึกว่าน่าจะ น่าจะน่าจะโอเคนะปีนี้ แต่ซ่อมเบิ่งบัดเพิ่นโอ้โหว่ามันเป็นนั่นเลย ก็ซับ พอสมควรเดี๋ยวนี้มีท่านล้ม ยาน สูง กำลังตั้งท้องยันล่ม ยันฝนมาล่มทั้งสูงนั้นมันเคยเปลี่ยนแต่ละปีมา <coughs> ทุกปีเคยเปลี่ยนนั้นสู้ปี ปีนี้มีท่านล้ม แต่มีท่านตั้งท้องกำลังกลม กำลังกลมกำลังจะตั้งท้อง แต่ข้าเจ้าน่ะซุ่มเลืออยู่สีห้างๆเนี่ยก็เริ่มแล้วละ เริ่มตั้งท้องเริ่มนั้นละ ก็ คิดว่าล่ะพอสมควร เฮ็ดหน้าว่านก็ลดต้นทุนได้ในระดับหนึ่งพอสมควร อันนี้ข้าวเจ้านี่ เพื่อนี้ก็เพื่อนี้น่ะคือข้าวเจ้า เสื้อข้าวเจ้าสองเฮือเสื้อข้าวเหนียวสองเฮือ มันก็ มันก็ได้อยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่หรอก พอได้อยู่ได้กินได้ทำบุญกินทาน ยามสวดเขากับพ่อได้อันไป โฮมหมู่อยู่ อันนี้ข้าวเหนียว ตัวนี้แล้วเนาะ